สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ พวกเรามาจาก Pit Babe The Series นะครับสามคนสวัสดีครับเบนเลิร์ครับ
ครับผม สวัสดีครับกาฟิลครับ
Top 10 ครับ
ครับผม
วันนี้เราก็เป็นตัวแทนนะครับจาก Pit Babe The Series
ครับ
นะครับที่มาร่วมแสดงความยินดีกับทาง
มาร่วมงาน
Japan Expo นะครับ
Japan Expo 2025 นะครับก็
ครบรอบ 10 ปีพอดีนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ
ยิ่งใหญ่มาก
รวมคนที่เคยไปประเทศญี่ปุ่น รวมวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นอยู่งานนี้หมดเลย
รวมคนที่รักประเทศญี่ปุ่น
ในประเทศญี่ปุ่นมาด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกมีความสุขทุกครั้ง เหมือนเขาบอกว่าหน้าเวทีคือศูนย์รวมแห่งความสุข
ใช่
นะครับ ก็สนุกมากครับในงานวันนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ พี่ติวด้วยนะครับ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราทุกคนแล้วก็แฟนๆทุกคนที่หลงรักในประเทศญี่ปุ่นได้มาเยี่ยมชมนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นี้จัดขึ้นวันที่อะไรนะกาฟิว
7 ถึง 9 กุมภา
เก้า
กุมภา
นี้ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาโชว์ด้วย
ใช่เราจะมาโช่ว์ด้วยใน3 วันนี้
ใช เรามาโชว์เรามาโชว์พิเศษ
ใช่ครับ นะโชว์พิเศษนะครับ รอติดตามเลยนะครับ
ความพิเศษที่ว่านี่เป็นยังไงคะ
ก็
ก็เป็น level up ครับ เป็นโชว์แบบ
และ
<laughs>
level up ครับที่เคยจัด
ครับผม
fan meet ไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ก็จะยกจาก fan meet มาให้ Japan Expo ในครั้งนี้เลยครับ
หลายๆคนแฟนคลับทาง
ญี่ปุ่น
Japan เนี่ยเขาอาจจะไม่เคยเห็นเขาอาจจะมาเห็นที่งานนี้ก็ได้
ครับ ครับผมก็เตรียมโชว์มาดีครับในรอบนี้ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนที่
ยังไม่เคยดู
ยังไม่เคยดูได้ดูที่
ได้ดูแน่ที่งานนี้
Japan Expo ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงความเป็น Japan
ครับ
เราเองแต่ละคนชอบอะไร
ชอบอะไร
อะไร
อย่างแรกอาหารเลย
ขนม
โดดเด่นมากขนมด้วย ต้องบอกว่าเราไปที่ประเทศญี่ปุ่นทุกครั้งก็จะชอบแบบอาหารญี่ปุ่น ถึงจะอยู่ไทยก็ชอบกินอาหารญี่ปุ่นอยู่ดี ซึ่งต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของ เขาเรียกว่ารสชาติ
รสชาติ
รสชาติอย่างชาบูอย่างเงี้ยอย่าง อะไรอีก
ซูชิ
ซูชิอย่างนี้นะครับซึ่งเป็น
ซูชิ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบของญี่ปุ่นเลยคืออนิเมะครับอนิเมะเพราะว่าชอบดูอนิเมะมาก
นี่ไง ใช่ไหมใช่ไหม
อยากลองคอสเพย์แบบพี่ๆที่
อยากแต่งใช่ไหม
อยากแต่งอยากแต่งอยากลองแต่งบ้าง
เอาจริงอยากเหมือนกัน
อยาก
คือแบบว่าเท่มาก
ใช่ใช่
ใช่
เขาแต่งมา
รู้สึกโดดเด่นนะ
ครับแต่ส่วนผมนี่ชอบอากาศ
อากาศ
ชอบอากาศบ้านเขาผมรู้สึกว่าอากาศดีน้ำก็ใส
ใช่
ผมอยากย้ายไปอยู่เลย
อุ้ยชอบที่ประเทศญี่ปุ่นจริงนะครับทั้งหิมะตกด้วย
เฮ้ย
ครับผม
นะครับทั้งแช่ออนเซ็นอีกนะครับต้องบอกว่าอากาศเขาดีมากช่วงนี้ก็น่าไปเที่ยวมากๆ
ใช
หนาวอยากเล่นหิมะ
่
ใช่อยากเล่นหิมะมาก
ตอนนี้สกี
<laughs> นะครับ
ฝากชวนหน่อยชวนมาเที่ยว Japan Expo กัน
ครับผม
ก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวงาน Japan Expo นะครับ 2025 นะครับ ซึ่งจัดวันที่ 7 8 9 กุมภาพันธ์นี้นะครับ รับรองว่า 3 วันนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับต้องว่ามีทั้งหมด 19 โซนด้วยกันนะครับผมว่าต้องยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ใคร
ใจ
ใครเลือกชมอาหารหรือว่าเลือกดูศิลปินนะครับ มางานนี้ได้เลย รับรองว่าครบจบในงานเดียวแน่นอนนะครับ เชิญชวนทุกคนนะครับ ที่หลงรักในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งพวกเรา Pit Babe แล้วก็ศิลปินท่านอื่นนะครับ มาขึ้นด้วยนะครับรับรองว่าสนุกสุดมันแล้วก็มอบความสุขให้กับทุกคนแน่นอนนะครับ
ครับ ครับผมมากันเยอะๆนะครับ
ครับผมฝากผลงานหน่อยไหมฝากผลงานหน่อยไหม
ฝากผลงานเลย
ผลงานเรานะครับ ปีนี้นะครับ
ครับผม
31 มกราคมนี้นะครับ
ครับ
รายการออนไลน์ของเรา on TV ด้วยนะครับ ชื่อว่า Boy Journey Outing ฟินนอกบ้านนะครับ on air EP แรกเนี่ย 31 มกราคมนี้ทางช่องวัน 31 นะครับ
แล้วต่อด้วย Pit Babe The Series
ซีซั่น2แล้วนะครับ
ก็ต่อจากรายการ Boy Journey Outing ฟินนอกบ้านเลย
ครับผมฝากติดตาม Pit Babe ของเราด้วยแล้วก็รายการ Boy Journey ด้วยนะครับ รับรองว่าจะสร้างความสนุกและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ Pit Babe 2เนี่ยมาพร้อมความยิ่งใหญ่แน่นอน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตัวละครทุกตัวเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน เช่นกันนะครับฝากด้วยนะครับ
เพลงไหม
เพลงอ่ะฝากเพลงหน่อยนะ เพลงอ่ะเพลงหน่อยท็อปเทนฝากเพลงหน่อย
ไหนๆก็มาแล้ว
ครับก็ฝากเพลงของเราด้วยนะครับทาง
ครับ
Change Music ครับ สามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube
อ่า
สตรีมมิ่งอื่นๆ Spotify มีหมดเลยครับทุกแพลตฟอร์มครับผม
ครับ มีหมด ครับผมมีหลายเพลงด้วยนะครับประกอบซีรีส์ก็มี
ใช่มีหลาย
ครับ
เพลงโชว์ก็มีนะครับ
ทุกซีรีส์ทุกอย่าง
รวมอยู่ในนะครับฝากด้วยนะครับ
ไว้แล้ว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้นะ
อ๋อ
สีแดงนะหนึ่งสองสาม